ไม่รู้ เฮ้ยทำไมแกไม่มา ใครวะ ใครวะอ่ะ เฮ้ย
แบบหนึ่งไม่เห็นล่ะ
อ่า
เวลาคนป่าเข้ามาเห็นธรรมชาติแล้วเขาบอกว่าชื่นใจอะไรเวลาเราเข้าเข้าเมืองเนี่ยเราก็ดูว่าเออมันสวยดีว่ะไฟเปิดเขียวแดงอะไรบ้างเนี่ย
อ๋อ อืม เขาเรียกว่า แลกเปลี่ยนนะ
เออการแลกเปลี่ยนกัน
แลกเปลี่ยนถิ่นฐาน
ไอเราก
และแลกเปลี่ยนจุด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 นั้นๆว่าโอ้ไอ้นี่มัน
็
มันไม่เคยเจออ่ะมันเจอแล้วมัน
อืม
มันมันสวยแต่คนที่เคยเจอประจำมันก็งั้นๆใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
เฉยๆงั้น
แต่ว่าในเมืองมันเบื่อเบื่อตอนรถเยอะนะ
ๆเออโหรถติดมากเลยโดยเฉพาะไฟแรงอ้าว
มัน มันติดมันโอ้เกะกะไปหมด
กว่าจะไปได้นี่โอ้โหรอไปชั่วโมงสองชั่วโมง
อืม แล้วมันมีกลิ่นมุกกลิ่นเหม็นกลิ่นนุกกลิ่นนี่โอ้โห
ไปกัน กลิ่นควันไฟเยอะ
ติดความฟุกติดความไฟ
อืม มันเหม็นในป่าในป่าถึงแม้ว่าป่านี่มันมีมีเสน่ห์ของมันนะ
อืม นี่ดิ
ต่อให้เราเป็นคนอยู่บ้านนอกอ่ะต่อให้เราไปอยู่ในเมืองสักสิบปีอ่ะเราก็ยังคิดถึงป่า
ยี่ยี่เป็นหน้าหนาวนะไอ้หน้าที่มันมีดอกไม้เยอะๆนะ
เออ
โอ้โห
ฤดูดอกไม้เหรอ
โอ้บรรยากาศโอ้โหโคตรสุดยอดอ่ะ
มันพาเพลินเนาะ
อืมมันมันบางทีเนี่ยมันกลิ่นเหมือนกับกลิ่นเทวดานะ <laughs> เรานึกถึงกลิ่นเทวดานะ
<laughs>
<laughs> มันกลิ่นมาแบบเราชื่นใจอ่ะเด่น
อืม ชื่นใจ
อืม ใช่ป่ะ
ใช่สิ
แล้วบรรยากาศก็หนาวอย่างเงี้ยโอ้โหโคตร
โหโคตรดีอ่ะ
มองลงไปเนี่ยพอเช้าขึ้นมาเนี่ยหมอกโอ้โห
เอ๊ะไปหมดเลย
บอกไม่บอกเข้าเลยอะ
อืม
บอกคุมบอกเข้าดูสวยงาม
ทุกคนครับก็ระหว่างที่เรานั่งคุยกันเนาะไม่รู้ว่าอายุงแกล้งแกล้งผมหรือเปล่าเหมือนเวลาได้ยินเสียงอะไรอายแค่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 นั่นก็ ก็ไม่รู้ว่าจริงๆเอาเอาจริงๆนะผมไม่ได้ไม่ได้แกล้งอายุงนะผมไม่ได้ไม่ไม่ได้อายนะจริง
ไม่เชื่อ
ๆเดี๋ยวก็ลองดูนะว่าในค่ำคืนนี้จะเจออะไรหรือเปล่านะครับทุกคนครับเนาะก็ตอนนี้ก็เวลาล่วงเลยไปแล้วนะเป็นมาเป็นเวลาสองทุ่มแล้วนะครับทุกคนครับเนาะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ผมกับอายุนี่ก็จะขอตัวเข้านอนแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าเราเปิดแบบนี้เนี่ยเปิดไฟแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นเป้าให้กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราไม่คาดฝันหรือไม่ก็แขกที่เราไม่ได้รับเชิญนะครับเดี๋ยวแขกมาเราไม่ได้รับเชิญเนี่ยจะมาหามาเยือนเนี่ย จะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยนะครับทุกคนครับเนาะแต่ดังนั้นแล้วเราจะรีบปิดไฟแล้วก็รีบเข้านอนเลยนะครับเนาะ ครับคืนนี้กุนไนนะครับก็ท่านเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันไม่ไม่คาดคิดหรือไม่ก็เป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญหรือไม่ก็อะไรที่แปลกๆประหลาดปริศนาพวกนี้เนี่ยผมจะค่อยอัปเดตอีก หน่อยนะครับทุกคนครับนะเดี๋ยวถ้าไม่เจอก็เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณนิโกนายนะครับบ๊ายบายครับ เดี๋ยวผมจะ เอาไฟฉายผมเนี่ย ขึ้นเนาะเพราะว่า อ๋อก่อนที่เราจะ เข้านอนก็เดี๋ยวเราจะเช็คดูสภาพก่อนนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่าเนาะ ข้างๆอ่า ข้างของเรานะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่เราต้องรอบคอบนะครับเนาะ คงจะไม่มีอะไรใช่ไหมอ่ะ เช็คดูให้ดีๆนะ
แล้วไม่เห็นนะ
ไม่เห็น
เออไม่เห็นก็ไม่มี ใช่ป่ะ
เอาต่างคนต่างถ่ายกล้องกันนะเอาเอาไหวเปล่า โอเคทุกคน
ไม่เห็นก็ไม่มี
ก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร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 
เว้ยเออโอลมูลี่อ่ะเฮ้ยอะไรวะ
อะไรอะ อะไรแกล้งผมอันน่ะโอ้ยเห็นผมเผลอไม่ได้เลย
ไม่ ไม่ต้องตกใจหรอ
ผมเผลอไม่ได้เลยนะผมเผลอไม่ได้เลยมะ
ใส่เปลมันหล่น
ใช่ไหม
ใส่เปลมันหล่น
ใช่ไหม โอ้โหเห็นผมเผลอไม่ได้เลยนะเหมือนกับว่าอะไรวะ อย่างกับอาบอกผมอะ
แหม ตัวไอ้ตลกอ่ะ ตัวไอ้นี่ตลกอ่ะ
ชอบชอบชอบ
เด็กกระเสียวเวลาแล้วเข้านอนกันดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปนะ
กันเนี่ย โอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะทุกคนนะ ลงไปฟ้าฮะมา อืม เลยอ่า อ่า เฮ้ย
เฮ้ยทำไมแกไม่มองไม่อะไรแล้ววะ แกตื่นตุ๊บตุ๊บตุ๊บไปแล้ว
ใครวะ ใครวะอ่ะ ผู้หญิง เออ เหมือนน้อง โอ้ยลมนี่เขาพัดมาแรงมากเลยนะ
โอ้ลมแรงด้วยนะ เออ
เฮ้ย
อยู่อยู่อยู่นะ
ดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันเดินเข้าป่าไป
มันน่ากลัวชิบเป่งเลยอ่ะ
คนน่ากลัวนะ หัวเราะคนน่ากลัว
ก็นั่นแหละที่
ตัวอะไรวะ
ไม่รู้
เอาไงอะ
ใช่ทำไงอ่ะ
เราก็ไปทางนี้ดิมันพูดมันตามมาทางนี้
ไม่มี มีป่ะ
อะไรวะ
ไอ้กูไม่รู้มันแค่อะไร ว่ามันอะไร ผมบอกแล้ว เรียบร้อยที่เรานั่งคุยกันเนี่ย
ที่ที่อาว่ามันแกล้งอานะ
เออ
อาเสียนี้เลย
ชัดแล้ว
แสดงว่ามันจ้องเรานานแล้วเนี่ย
น่าจะใช่ มัน มันจ้องตอนเราเพ้อหลับอะ
อู้ มันมันมาตั้งแต่เราอยากน่าคุยกันแล้วนะ
เออ
ที่ ที่ ที่อาว่า ไอ้เก่งแกอา
ตายแล้ว ผมก็นึกว่า อาหัวเราะ ผมก็นึกว่าอะไรเสียงวะมัน แล้วผมจะเข้านอนแล้วนะเข้านอนต่อคงจะไม่มีอะไรแล้วแหละ แล้วค่อยเราดูอีกระยะหนึ่งนะอาเนาะแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่ เดี๋ยวเรา นะมา อืม
ไปแล้วแก
อืม
แกไปแล้ว
อ๋อ
แกเร็วๆดิ อะไรวะ อะไรกันวะ
ใครวะ
ใครวะ อะไรวะเด็กเฮ้ยมันถึงตรงนี้
เฮ้ยอ่ะอ่ะมันจะเป็นอะไรวะ อ่ะอ่ะจังจังจัดจัดเลยอ่ะ
จ่าเลยจะจ่าเลย จะดูจะรู้จะข้างล่างหรือเปล่า
ไปยังไงวะ
เดินลงไป เดินลงไปดูนะ
ใครวะ
บ้าหรือเปล่าวะ
ไม่รู้
มันมาถึงมืดอย่างนี้
ไม่เลยในป่าอย่างนี้จะมีเหรอ ใครวะ เสือสมิงบอกว่าอ่ะ
ไม่รู้ดิ
เสือสมิงเปล่า
แล้วมันหัวเราะไปตลอดทางเลยนะ
เชี่ยติดโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
เฮ้ยมึงจ่าไฟดิ
เสียงคนน่ากลัวเลยอ่ะ
หัวเราะไปป่าป่านู่น
เออนั่นป่า
โหอะไรวะ หัวเราะเขาคนน่ากลัว มันมาส่องมาอีกทีดิ
อ่ะอ่ะ เสียงนะโอ้ยเสียงเงียบแล้ว
มีป่ะ หาดูรอบๆดิ
แม่งเอ้ยมันมาสองรอบแล้วเนี่ย เสือจะมีมาวะ
ก็นั่นแหละสิ
โอ้ยลมแม่งเข้ามาแรงด้วย
ต้นไม้ก็โยกไปโยกมาอยู่นี่
โอ้ยเสียวสันหลังวะเฮ้ย มันจะไหมไหมเนี่ยอ่ะ
อาก็จะไปรู้เลย ทำไงวะ
ไม่รู้
มันไม่น่าเข้ามาหาเราได้แล้ว
ถ้ามันมามันมาตั้งนานแล้วแต่ว่ามันเดินรอบๆหลักแคมป์เราดิ
มันทำนี่น่าขึ้นมา
โอ้ยโคตรเสียวสันหลังเลยอะเสียงโคตรน่ากลัวเลยอะ
เออ
ขนลุกอะทุกคน ดู ขนลุกเลยนะ อ่ะ
โคตรน่ากลัวจริงๆ
จะมาบอกว่า ดูก่อนดิ ต้องส่องไปส่องมา เพื่อมันโผล่ออกมาแวบนี้
จริง เอออาก็มีไฟใช่หรือใช้ไดเทคนเดียว โอ้
อ่านส่องไปส่องมาฟัง
หายไปแล้วเจ๊
ใช่ไหม
เสียหัวเราะเงียบไปแล้ว
เสียงโคตรเฮี้ยนเลยอะน่ากลัวมากเลยนะอ่ะ
ไม่ใช่ว่าอยู่บนต้นไม้เลย
คงเป็นไปไม่ได้แล้วมั้งขึ้นต้นไม้นี่
เอ้ามึงจะแน่ใจได้ไง
ไม่รู้เหมือนกันนี่ แต่ก็ประมาทไม่ได้อ่ะ
แสดงว่ามันมาตั้งแต่เราหน้าเควกันแล้วนะ
เออไอเสียงแก๊กแก๊กแก๊กผมว่าไอตัวนี้ละมั้ง
โอ้เสียงแค่แค่แค่นั่นน่ะ
มันจ้องเรามันจ้องจะเล่นงานตอนที่จะ มันอยากจะ อยากจะเล่นงานตอนเราลงห้างมากกว่า
เออ ดีนะเราไม่มีธุระส่วนตัว
ดีนะเราเออดีนะเราไม่ลงจากห้างนะ
อืมเราไม่อยากทำธุระส่วนตัวนะ ถ้าลงจากห้างเนี่ยเสียท่ามันเลย
โอ้โห เสียเปรียบด้วยซ้ำเลยอ่ะเสียท่าเสียเปรียบเลยแหละ
เออ
โอ้โหพอเราเผลอหลับพอเรานอนปุ๊บมันก็หัวเราะปั๊บ
เออ
มันมาปั๊บพอเราหลับปั๊บมันก็มาปั๊บเลย คงไม่มีอะไรแล้วมั้งอ่ะเราไปนอนต่อดีกว่า
เรานอนฟังเสียอีก
อืม
เดี๋ยวจะมาจากไหนหรือเปล่า คนน่ากลัวนะ
น่ากลัวจริงอ่ะ
โอ้โหจะให้เว็บเดียวหัวร้อย
ผมนี่ โอ้เสียวสันหลังเลย โคตรน่ากลัวเลย
นะ
อืม
เอาละเดี๋ยวเราดับไฟไปเราปิดกล้องแล้วอยู่เงียบดู
อืม